จอนเดียร์สาขาสกลนครสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมโปรโมชั่นแต่ละรุ่นกันนะคะ ตัวแรกจะเป็น 28 แรงม้า จะแถมเวทถ่วงหน้าให้นะคะ เสื้อหมวกถุงเขียว ตัวต่อมาจะเป็น 36 แรงม้านะคะ จะแถมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวน เสื้อหมวกถุงเขียวนะคะ ลูกค้าคือคุ้มเกินคุ้มนะคะ โปรโมชั่นของเรา ต่อมาจะเป็นรุ่น 50D Series นะคะ ของเราจะแถมใบมีดด้านหน้าให้ลูกค้า เสื้อหมวกถุงเขียวเหมือนกันนะคะ ลูกค้าตัวนี้คือคุ้มมากๆลูกค้าไม่จองไม่ได้นะคะ ลูกค้าต้องมารีบมาจองกันได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็น 50E ตัวนี้นะคะ เป็นระบบใหม่ตัวใหม่ของเราเองนะคะ จะแถมใบมีดด้านหน้า 1 ชิ้นนะคะ เสื้อหมวกถุงเขียวเช่นกันนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะลูกค้า แรงดีทนทานคุณภาพดีเยี่ยมนะคะ ลูกค้ารถไถสีเขียวของเรานั่นเอง ต่อมา 40 แรงม้า จะแถมใบมีดด้านหน้าให้เสื้อหมวกถุงเขียวนะคะ มีบริการหลังการขายรับประกันตัวรถ 1 ปีหรือ 1,500 ชั่วโมง มีบริการจัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นรถรุ่น 55 แรงม้าของเรานะคะ จะแถมของแถมมาตรฐาน 1 ชุด มีปั๊มลม น้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง ถุงเขียว น้ำมันดาบหน้านะคะ โปรโมชั่นคือคุ้มมากๆ ต้องมารีบจองกันนะคะ ลูกค้าที่สาขาสกลนครนะคะ ต่อมาจะเป็นรถรุ่น 76 แรงม้าลูกค้าตัวนี้จะเป็นพี่ใหญ่ของเราเองนะคะ ที่สาขาสกลนคร จะแถมเป็นกระบอกช่วยยก 1 ตัวนะคะ แล้วก็ของแถมมาตรฐาน 1 ชุด มีปั๊มลม น้ำมันเครื่อง กรองเครื่อง ถุงเขียวน้ำมันดาบหน้านะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นดีๆนะคะ ต้องรีบจองนะคะ ขอบคุณค่ะ